อีกหนึ่งคู่นะคะที่ใกล้จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับนักร้องหนุ่มปั๊บ โปเตโต้และแฟนสาวนะคะสาวใบเตย สุวพิชญ์นั่นเอง ที่มีกำหนดฤกษ์แต่งงานนะคะในวันที่ 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ล่าสุดนะคะว่าที่บ่าวสาวอย่างหนุ่มปั๊บเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพตนเองนะคะกับแฟนสาวนั่นก็คือคุณใบเตย สวมชุดไทยนะคะลงใน IG ส่วนตัวค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าใกล้วันสำคัญเข้าไปทุกที เมื่อวันก่อนผมเตยและครอบครัวมีโอกาสได้เข้าไปกราบขอพร และรับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และได้ถวายเครื่องสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ต่อไป ซึ่งเป็นอีกโอกาสที่พิเศษมากในชีวิตสำหรับผมเหลือเกินครับทางทีมงานนะคะก็ได้ติดต่อไปที่ผู้จัดการของสาวใบเตยค่ะ ผู้จัดการเนี่ยก็เล่าว่าทั้งคู่ได้เข้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และตอนนี้สาวใบเตยได้ fitting ชุดเจ้าสาวนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ